มาดูวิธีการคำนวณขนาดผ้าม่านตาไก่ค่ะ เวลาเลือกซื้อจะได้ขนาดที่สวยงามอย่างถูกต้องกันนะคะ สมมุติว่าหน้าต่างค่ะ กว้าง 120 ถ้าเราต้องการให้ผ้าม่านปิดออกมาแล้วสวยๆนะคะ ควรใช้ผ้าม่านขนาด 3 เมตรค่ะ ก็คือผืนหนึ่งกว้าง 1 เมตร 50 ใส่ 2 ผืนนะคะ ส่วนถ้าเป็นแบบไซส์เมื่อกี้แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการความสวยงามมาก เอาแค่พอปิด ก็ใช้ผ้าม่านกว้าง 2 เมตรได้ค่ะ ก็คือผืนละ 1 เมตร 2 ผืนนะคะ อาจจะงงกันว่าเอ๊ะสวยๆคือยังไงแล้วไม่สวยคือยังไงนะคะ ไม่สวยก็คือลอนผ้ามันจะห่างๆค่ะ นี่ค่ะ มันจะห่างๆแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าไม่ค่อยสวย เห็นไหมคะว่าตะไก่มันจะห่างๆกัน นี่ค่ะ แต่ถ้าสวยๆค่ะลอนผ้ามันจะชิดๆกันแบบนี้นะคะ เวลาติดมาก็คือจะเป็นลอนสวยๆแบบนี้เลย คราวนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าเองนะคะว่าต้องการให้มีลอนสวยหรือว่าลอนไม่ค่อยสวยมากนะคะ หลักการคำนวณง่ายๆก็คือ เราจะทบผ้าประมาณ 2.3 เท่านะคะ อย่างสมมุติถ้าเป็นประตูไซส์ใหญ่กว้าง 2 เมตร ลูกค้าบางท่านบอกว่าใช้ 2 เมตร 2 ผืนก็พอ น่าจะลอนสวย คือลอนมันก็สวยค่ะ แต่มันไม่ได้สวยมากนะคะ คือมันจะหายไป ถ้ากว้าง 2 เมตร 2 ผืน มันจะได้ข้างละ 7 ลอนค่ะ ก็คือผ้าม่านรวมแล้วกว้าง 4 เมตร แต่ถ้าจะเอาลอนสวยชิดๆกันเลย คือต้องใช้กว้าง 2 เมตร 30 2 ผืนค่ะ ก็คือรวมแล้ว 4 เมตร 60 มันจะได้ข้างละ 8 ลอนนะคะ หลักการคำนวณง่ายๆค่ะ แต่อย่างตัวเมื่อกี้ 2 เมตร ถ้าเราไม่เอาลอนสวยมาก เอาแค่พอปิดลอนน้อย เราใช้ผ้าม่านกว้าง 3 เมตร 10 ก็พอค่ะ คือผืนละ 155 ค่ะ การคำนวณว่าลอนน้อยค่ะ เราจะใช้ผ้าม่านกว้างเท่าไหร่ ก็คือถ้าไม่ได้กว้างมาก เราจะเพิ่มประมาณ 70-80 เซนก็พอนะคะ แต่ถ้ากว้างมากอย่าง 2 เมตร 2 เมตร 10 อย่างนี้ไปแล้วนะคะ เราจะเพิ่มผ้า 1 เมตร 10 ถึง 1 เมตร 20 ค่ะ ลอนผ้าก็จะได้ห่างๆ ปิดแล้วจะมีความสนิทค่ะ ลูกค้าหลายท่านบอกอาจจะเอ๊ะทำไมเราไม่เพิ่มแค่ข้างละ 10 เซนก็พอ ข้างละ 10 เซนแบบนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหลักของม่านสอด หรือม่านจีบที่ใช้ตะขอค่ะ ถ้าม่านตาไก่เราเพิ่มผ้าเพียงเท่านั้นนะคะ เราจะปิดไม่สนิทค่ะ จะเหลือช่องโหว่ตรงกลางนะคะ เพราะว่าม่านห่วงตาไก่จะมีความพิเศษที่ไม่เหมือนม่านแบบอื่น ก็คือตัวนี้นะคะที่มันเป็นห่วง มันจะโดนลังเอาไว้นะคะ เวลาปิดมันจะไม่สามารถยืดตึงเหมือนผ้าม่านแบบสอดหรือม่านอย่างจีบได้นะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ มันจะโดนลังแบบนี้เนี่ยค่ะ มันจะตึงๆลังๆแบบนี้ ดังนั้นสมมุติผ้าม่านกว้าง2เมตร ปิดมามันก็จะหดเหลือ1.90 เมตรค่ะ ดังนั้นถ้าเราเพิ่มผ้าน้อยมากๆ เวลาปิดไปจะมีปัญหาแน่นอนนะคะ จะไม่สามารถปิดได้สนิทจริงๆเลย วันนี้หลักการคำนวณผ้าม่านง่ายๆเลยค่ะ ลองไปคำนวณเองในการเลือกซื้อได้เลยนะคะ